ใช่ๆเลยคือยุ่งสนานนี่มาอกเลยคนนะเก็บมาล่าอีกแล้วเอ้ยขอบเตมของเลยทุกคนนี่วันนี้ยาทำถือเลื่อย้วนี่ถือยิงค้องตีเตรียมเลยดูทุกคนเลย

สบายดีพ่อแม่พี่น้องผมสบายเปสุดคนเลอยินดีเสนภบพกับสูต่องพอาิงชาเนี่ยทุกต้อนะพี่น้องบาดียังบรรยากาศสดาๆพี่น้องเอ้ย้ยยาเป็ดเนาะหายก็เปก่อนแล้เมื่อกี้นี่ยไม่ใช่ เอาลุกตาลายเนาะเดี๋ยวไปหลุดเบึงอยู่บ่อยเลยเนาะเพราะดังพวกเนีเกินไปนะคีบมาเราเลย mãn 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 vì nó giống tôi ở nó đi cứ sứ ba chọn wow tôi đi

ăn à, này nè tưởng một khác nó một thử con ơi tên cho một cái chậu này โ,โ,โ,โดนดโดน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 อาจจะบลงเนาะเดี๋ยวเถึนก็โลงหยาดมาอีกแล้วหลังต่อไปพี่น้องไปยังจุยนะ๋ยนะเบสผัสใสกับเป็นเบสพระโอเนาะเบสพร้อม เขาเอินแบบว่าฟ้องนะเ <c oughs> อาบทขีข้ขานเล่าเวทเนาะขีะ้ะตกใจเลยเองบริเาเต้น เ okay, อาเก็บไปหรหาล่ายเนาะหาล่ายทุกต้นนี้เนาะมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ตัวนี้เอาเก็บไปถิดนล่ถิ่ลไล ดึงแน่นน่โดนพกายถึกเย็นเย็นไงถึกดึงทรายรูดขาดนาตายแล้วไปกินทะเบียนหน้าหมอปาบพยาบาลไม่เบ็ดอู่ว่ะขึงบา 就是，就是，就 <noise> 是<声>，就是，就就是，对，摸摸脸，哎，哈哈。 โทรศัพทายกันยากลำบากเติบต nee. ah. <laughs> oh, ่ะกินอะไรบุกกะปุกกังมันกินปุไรสนองกินอย่างมันจะบ่อยบร้อย

ท่านจะใช้ปืนกางเลกางจะใช่ป้ิกริยาื้นคือ่อะบางล่างแหลกเนาะแหลกใครว่านดึงยูโดนโดนล่างแหลกมานทุกคนเลยเห็นบ่คือตาม่าอ่หล่างแหลกมาเสมอ แลลแหกมันสีเขียวเนี่เอาสับเจนเป็นฝ่ายยังตัวน,นี้เล็กหน่อยเอาพอยเข,าขาย่าเขาดีมั้งนี่หวนานเมาทัานหอดจัปคุยไ,ได้แต่คนสุเศ้า ส่ดไปเห้เเลียเสร็จนงฮมุเกางเดิมนี่โดนโดนโดนอีก็มีฝนปะเกี่ยวแห้งขนาดปุ๊บ้ว๊บปุ๊บกอีกคนียวเวียนโตปุ๊บปุ๊บปุกหน่าส้ดนี พอแลดุกดุ๊กพอปวดมันปากไว้อยู่นีวะโอ้แม่นะนี่ทุกคนคือขอไปไปไปเลยไปจุดมาหนึ่งแล้วทุกคนเอ้ย เคยเรียนไปในรายลางานะังก่อนหนึ่งคือ ร่นะคอยดูเออนนโอ้น,อนี่โอ้คือเดี๋ยวปล่อยคืคนเนี่ยใส่ก่อนเลือกอบอลได้จะต้องรูดสักหนึ่งอย่างเรียงกันขาดเลยตัวนี้แห้งเหาะทรายมา ปลาหีึ่งเลยทุกคนนะเก็บมาไลา่อีกแล้วเอ้ยพอประชดมาเรื่อยๆแอ้ิเต็มกระของเลยเต็มของเลยทุกคนนี่วันนี้ย่าท้าถือเรื่อยๆได้เหมถอออือยี่สิบสองตัวเต็มเลย าเลยต้องไปอเจ็ดโมงฮะถึงที่แหนพวกโอประมาณหลอดไวถึงแล้วเดี๋ยวมาไหมจะนอนยามปังเลย มาอยากไรได้มายป็นกุปูปติดตั้งเลยแน,มยยนย่มาเรื่อยๆทุกคนเลยมาเรื่อยๆนี่ขอคือเ<ป>ก้ากิดต้องแค้นเลยเนี่ยโอ้ป <c oughs> ักสี่นี่มีจังงามทุกคนเลยที่ พักสิกินกับคนกับปลาครับก่อยเนาะเขากันนะบรงที่มีถงงามเลยกับแจวไปอีกคู่ไปครับนี่มา,าเป็นีน่เป็นตัวปลายังเนาะ คุณจักรลอมันถือมันดึงจริงนั่น,น,นปลาปลาดุกควดเลยม้าด้วปลาดุกอีแป้วนี่มาเรื่อยๆปลาดุกหน้าเนาะอุน่อนเ่นโมเมนต์นั่นนะปล<ป>าปลาทั้งหน้า เดียวไล่หัวจุกทิ้งเหลอท้ทีซง่ลยังก,กับ2องซองแม่ตานั่งหนี <c oughs> ่ปอ,อ,อดอันนี้ยินึงดมเอากระเื่อมันมาใี้อยู่ฟื่อได้ป่านไปเลย này Thì... đây đừng để này nhớ như đừng, <laughs> đừng nói đứa hả đứa hả à Lột Thì... Thì là... <laughs>

Cái này, cãi rồi rồi đây nè Rồi Nà, yên, tủ ni nộ Yên tủ Yên tủ Yên ฝืนแห้งบรรยากาศชุ่มชื้น,นลมพัดผู้นี่ไปตัวนี้หายแล้วทุกคนเนาะเด้่ารูปท <l ú ped> ุกคนเลยรอ,รอดเย็นก็ทุกคนยืนมาอีกแล้ว ึงแห่งสันนิษฐานไปอ่ามาอีกแล้วกคนนี่มาอีกแล้ว ลูกโอ้ลูกคนมาเรื่อยๆคออีกคอพะคอรุ่นรุนรุเอาลูกลูกผู้ชายผู้ชายแมือบางบางนัคนเลยนะ ฝนตกแต่ตกววาทุกคนเลยมาตกมาตกตอนนีนเด,ดี๋ยวปิดปิด Nạc hóa bọn tóc hạng đi tụi tay bữa ăn tay nhạt chân tóc hạp bớt tiêu phóng nó ngon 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 จบมาบนฝ่าคนมาต้องไปนู่นบนป่าฮะบนปาอู้หูบุคคลไนคคลไหนมาวิ่งทู้นว้า ปลาปลานี่าเจอเป็นไรเหรอใช่ไหมลูกไงล่ปลูกไงนี่ปลูปลาขนาดประมาณอยู่สองโลครึ่งสองหลาสามไปไหน ปใหญ่นะมุาด้วยโอ้ย้างหางตะกูลน้น um ี่เลยโอ่ะมาว่าที่ี้เจ้าเค่สนีเ้าะคนนะก็ไม่คิดหนัไม่เปบนต่อไปกี่น่องกำลังใจเลยเด้อ บรรจุนขนาดเนาะตุกคู่มือตกูกเว้นตุกแบบพอมีวันเต่าด้วยทางกระเปือนแห้งขนาดทุกคนเลยไปตลาดตะเลก,กอย่าง